วัสดีจ้าพี่น้องแม่น้อยจะเฮ็ด ทอดมันหมูทรงเครื่องนะคะ ทอดมันหมูทรงเครื่อง ใส่พริกแกงเผ็ดเข้าไปนะจ๊ะ อันนี้เป็นหมูบดนะคะ ตามด้วยหมูบดค่ะ โอ้ยแม่ร่วง คลุกพริกแกงกับหมูบดให้เข้ากันนะคะ พริกแกงแม่น้อยใส่เป็นพริกแกงเผ็ดนะจ๊ะ สำหรับคนที่ไม่ชอบเห็ดหูหนูอาจจะใส่เป็นเห็ด เขาเอิ้นหยังนะ เห็ดหอมใดนะคะ หรือคนบ่กินเห็ดก็ตัดเห็ดออกเนาะแม่น้อยเป็นคนที่ชอบกินเห็ดหูหนู เพราะว่ามันอร่อย เวลากินแล้วเคี้ยวมันจะกรึบกรึบหนึบหนึบดี สาเหตุที่นวดพริกแกงกับหมูก่อน เพราะว่าพริกแกงมันจะมีความเหนียว เขาจะนวดให้เข้ากันกับหมูก่อนมันจะโอเคกว่า เวลาเราปรุงเนี่ยมันจะง่ายขึ้นนะคะ จากนั้นเราก็จะปรุงรสชาติ ด้วยน้ำตาลทรายเนาะ รสชาติเนี่ยอยู่ที่ความมักเนาะแม่น้อยมักออกหวานนิดนึงนะคะ น้ำตาลสิเบิดนะอ่ะโอเค ผงชูรสค่ะ ตามด้วยซอสปรุงรสนะคะ บ่ต้องเยอะเพราะว่าพริกแกงมันเข้มอยู่แล้วนะคะแม่น้อยซื้อพริกแกงกระปุกมานะจ๊ะ ถ้าเขาผสมแบบนี้มันจะชั่วกว่าค่ะ เครื่องมันจะเข้าดีกว่า พอเดี๋ยวเขาใส่ผักลงไปแล้วมันจะลงตัวที่สุดเนาะ จากนั้นเขาก็จะใส่ นี่ค่ะ เห็ดหูหนู ถั่วแล้วก็ ใบมะกรูดซอยเนาะ คลุกเคล้าให้เข้ากันจ้ะ ต้องดูที่ปริมาณหมูของตัวเองด้วยนะคะ อย่าใส่อะไรที่มันเกินตัว เกินหมูหลายก็บ่ดีนะคะ ต้องใส่พอดีสำหรับคนถึงจะผักก็จริงนะคะ แต่เราต้องดูปริมาณหมูด้วย เราใส่ผักหลาย มันก็จะเหมือนว่าเราทอดผักกินแทนเนาะ ต้องให้มันสมน้ำสมเนื้อจ้ะ เดี๋ยวก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน คลุกเคล้าให้เข้ากันดีแล้วก็เอาไข่ใส่ค่ะ ใส่ไข่นะคะ ฟองเดียวพอค่ะสำหรับหมูซ้ำนี่เนาะ หมูประมาณนี้ก็ไข่เท่านี้พอ นวดให้เข้ากันอีกรอบนึงเราก็จะปั้นก้อนนะคะ แล้ววันนี้แม่น้อยจะเฮ็ดเป็นสองอย่างเนาะ เฮ็ดแบบปั้นก้อนกับแบบสาหร่ายห่อสาหร่ายนำเนาะเฮ็ดเป็นสองแบบให้พี่น้องได้เลือกเฮ็ดว่า มักแบบใดหรือเอาแบบนั้น ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวแม่น้อยเตรียมพื้นที่แป๊บหนึ่ง เอาแผ่นสาหร่ายมาวางนะคะ แผ่นสาหร่ายที่ทำชูชิ เอาใส่ค่ะ ทอดมันที่เราใส่ไว้นะคะ ใส่ลงไป พอประมาณ ขอถอดถุงมือแป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะ จับตัวนี้ม้วนขึ้นมาก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ไม้ไผ่ซอยไผ่บ่มีไม้ไผ่ก็ม้วนไปเลยก็ได้เนาะ แต่ถ้ามีไม้ไผ่มันก็จะทำง่าย จับรูดค่ะ ม้วนไปเรื่อยๆนะคะแม่น้อยจะเฮ็ดเป็นสี่เหลี่ยม กดนิดหน่อย ส่วนตรงปลายนะคะใช้น้ำนะคะ แตะไม่ ใช้น้ำธรรมดานะคะแตะสาหร่ายนะคะ เหมือนเขาทากาวค่ะม้วนไปเสร็จแล้วเราก็จะจับกดให้มันได้ ตามแบบที่เราอยากได้ โอเคค่ะ เราก็จะได้แบบนี้พักไว้นะคะ อีกอันนึงจ้ะ อีกอันนึงก็ใส่เหมือนเดิมจ้ะ ม้วนเข้าไปค่ะ เดี๋ยวตัวมันหล่นเราค่อยเอาออกนะคะ ใส่ไม้ไผ่ซอยกด ให้มันแน่น โอเคแต่นี้เราก็เอาส่วนที่เกินออกค่ะ เรียบร้อย เดี๋ยวเขาจะเฮ็ดแบบที่บ่ อันนี้เขาเฮ็ดแบบห่อสาหร่ายนะคะ ถ้าไม่ห่อสาหร่ายเราจะทำยังไง ไม่ได้จะเฮ็ดเป็นสองแบบเนาะเป็น ตัวนี้จะห่อหน่อไม้นะคะทอดมันห่อหน่อกับทอดมันห่อสาหร่ายนี่ค่ะ เป็นการ ทำให้อาหารน่ากินและเพิ่มมูลค่าเนาะ เนี่ยค่ะ ห่อกับหน่อไม้เฮานะคะ ตัดหน่อไม้ให้มันพอดี แล้วก็เอาพลาสติกใสนะคะ วาง แล้วเราก็ปิด ทั้งสองข้างให้สนิทจังซี่นะคะ เหมือนกับผู้ใดเคยกินกุ้งพันอ้อยคะ ก็แบบนั้นแหละจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นทอดมัน พันหน่อเนาะ นี่ค่ะ จากนั้นเราก็จะปิด เดี๋ยวเราก็จะนำไปนึ่งปิดหัวท้ายนะคะ นึ่งให้สุกก่อนเราจึงจะทอดนะคะ นี่จ้ะ กดให้แน่นเนาะ เรียบร้อย อีกอันนึงค่ะ เป็นการตกแต่งหน้าตาอาหารให้น่ากินเนาะ ใส่หน่อไม้เข้าไปค่ะ กำ โอเคค่ะ ปิด จับรูดเนื้อมันลงไป ให้โพให้หน่อไม้โพนิดนึง มันจะสวยเวลาเราเฮ็ดเสร็จแล้วนะคะ ห่อค่ะ เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะไปนึ่งจนสุกก่อนนะคะ นึ่งสุกแล้ว เดี๋ยวเราจะเอามาทอดต่อค่ะ เริ่มนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนสุกกันนะคะ หลังจากสุกแล้วเนาะ เราก็ถอด ถุงที่เราห่อไว้ออก ส่วนตัวนี้เราก็หั่นนะคะ หั่นแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะไปทอดตั้งกระทะแล้ว ก่อนจะทอดแม่น้อยจะคลุกกับแป้งนะคะ แป้งสาลี นะคะ มันจะได้กรอบ อันนี้คือมันสุกแล้ว เราทอดแค่พอเหลืองกรอบก็เอาขึ้น เราจะคลุกกับแป้งสาลีก่อนนะคะ เดี๋ยวไปตั้งกระทะกันจ้า ทอดไปเลยนะคะ จับคลุกค่ะ คลุกแค่นี้ พอ คลุกทอดไปเลย ทอดแค่เหลืองกรอบก็เอาขึ้นเลยนะคะ เพราะว่ามันสุกหมดแล้ว เราทอดให้มันมีความหอมของน้ำมัน ให้สีสันมัน สวยงามน่ากินพร้อมเนาะค่ะเนาะ จ้ะ แม่น้อยใส่ไฟกลางค่อนข้างร้อนนะคะ เพราะเราบ่ต้องการทอดนาน เราทอดเอาแค่ความหอมแล้วก็ความกรอบที่น่ากินด้านนอกนะคะ กรอบนอกนุ่มในนะคะ เราจะใส่ให้หมดได้ที่เดียว อีก2ชิ้นสุดท้าย เรียบร้อยค่ะ โอเค แม่น้อยจะกลับสองเทื่อจบ ด้านหนึ่งเหลือง แล้วก็กลับอีกด้านหนึ่งก็จบเลยนะคะ นี่จะกลับขึ้นมาแล้วเห็นไหมคะ มันจะเหลืองน่ากิน ถ้าสมมุติว่าเฮาห่อ เอิ้นหยังนะ ลืมชื่อแล้วเด้อบัดนี้ ห่อหนอดทอดมันนะคะ ถ้าเฮาห่อทอดมันแล้วเฮาบ่ไปนึ่งแล้วมาทอดเลยได้บ่ ได้จ้ะ แต่มันจะบ่สวยและจะบ่น่ากินนะคะ บางทีเฮาทอด ถ้าเฮาใส่หนาไป ข้างหนึ่งก็จะสุก อีกข้างหนึ่งก็จะไหม้แล้วก็บ่สุกนะคะ ดังนั้นถ้าเฮาไปนึ่งยังไงก็สุกชัวร์ๆ แล้วก็เนี่ยทอดเอาแค่เหลืองแค่นี้ก็พอเนาะ เดี๋ยวแม่ก็จะเอาขึ้นแล้วค่ะ นะคะ แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่น้อยเอาขึ้นให้เบิ่งนะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ สำหรับทอดมันทรงเครื่องห่อสาหร่าย หรือทอดมันทรงเครื่องพันหน่อเนาะ หน้าตาก็ออกมาประมาณนี้ น่ากินหรือเปล่าจ๊ะ นี่ค่ะ ลองไปทำดูนะคะ อาจจะเป็นแนวคิดในการพัฒนาอาหารของเฮาในครัวให้น่ากินเนาะค่ะ ให้ชวนกินสำหรับคนในครอบครัวและคนที่เฮาฮักเนาะ ลองทำดู อาจจะถูกอกถูกใจพี่น้องก็ได้เนาะ เพิ่มมูลค่าของอาหาร อาหารหู อาหารปาก อาหารตา อิ่มอกอิ่มใจ เมื่อคนกินเขาชื่นชมเฮาก็ได้อาหารหู อาหารตาก็คือดูแล้วน่ากินเนาะ อาหารปากคือชิมแล้วอร่อยแน่นอน หนึ่งความรักหนึ่งปรารถนาดีค่ะ ด้วยรักจากใจนะคะ รักนะ จุ๊บจุ๊บ